เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ จัดพิธีมอบทุนการศึกษาสงเคราะห์เด็กนักเรียนขาดแคลนประจำปี สองห้าหกหก นายศุภมิตร ชิณศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานมอบทุนการศึกษาสงเคราะห์เด็กนักเรียนขาดแคลนประจำปี สองห้าหกหก ณ หอประชุมอาคารศูนย์พักรักษาใจเทศบาลตำบลบางเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนางสาวอรวรรณ ชิณศรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการพร้อมด้วยนายชัยพจน์จรูญพงศ์ นายสุพจน์พูดเกียรติขจร นายสุจินต์วาจากิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นางกาญจนาปั้นสิริ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นายสมศักดิ์แก้วเสนานายอำเภอเมืองสมุทรปราการ นาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิม นายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง นายบุญเลิศชัยจิตตนานนท์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการ นายพัชระสสิชาชยามน หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเมือง คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ คณะกรรมการแม่บ้านมหาดไทย ตัวแทนศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ และตัวแทนมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ร่วมกันมอบทุนการศึกษาสงเคราะห์เด็กนักเรียนขาดแคลน ด้วยสภากาชาดไทยได้มอบหมายภารกิจให้เหล่ากาชาดจังหวัด มีหน้าที่ในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดี และการส่งเสริมการศึกษานั้น นับว่าเป็นภารกิจหนึ่งของเหล่ากาชาดจังหวัด ที่จะทำให้เด็กนักเรียนได้รับการศึกษาที่สูงขึ้น ถึงแม้ว่ารัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมด้านการศึกษาแก่เด็กนักเรียนได้เรียนฟรีแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายบางส่วนที่จะต้องจ่ายเพิ่ม เหล่ากาชาดจังหวัดได้ตระหนักถึงครอบครัวเด็กนักเรียนที่มีรายได้น้อย และเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา จึงได้จัดทำโครงการมอบทุนการศึกษาสงเคราะห์เด็กนักเรียนขาดแคลนประจำปี สองห้าหก ขึ้น โดยขอความร่วมมือศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ พิจารณาคัดเลือกและคัดสรรเด็กนักเรียนในจังหวัดสมุทรปราการ ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่หก เข้ารับมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบ ทุน ทุนละ สามพัน บาท โดยใช้งบประมาณของเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการจำนวน เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท โดยมีหลักเกณฑ์การพิจารณาดังนี้ หนึ่ง เป็นเด็กนักเรียนที่ครอบครัวมีรายได้น้อยและและขาดแคลน สอง มีความรักในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ สาม เป็นเด็กนักเรียนที่มีความประพฤติดีเรียบร้อย และ สี่ เป็นเด็กนักเรียนที่ไม่เคยได้รับทุนการศึกษาจากที่ใดมาก่อน
ขอความร่วมมือกับศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการได้คัดเลือกนะคะ เด็กนักเรียนในจังหวัดสมุทรปราการค่ะระดับมัธยมศึกษาปี พระมหากษัตริย์ เป็นเด็กนักเรียนที่มีความประพฤติดีเรียบร้อย เป็นเด็กนักเรียนที่ไม่เคยได้รับทุนการศึกษาจาก
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน